สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีหนังสือนิทานดีๆนะคะ มาแนะนำให้ทุกคนค่ะ โดยหนังสือนิทานเรื่องนี้นะคะ มีชื่อว่า
หลานย่าตำรับเผ่า
ซึ่งหนังสือเรื่องนี้นะคะ จะมีความสนุกแล้วก็น่าสนใจขนาดไหนนะคะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเราก็มาทำความรู้จักกับตัวละครของเรากันเลยนะคะ ตัวละครแรกนะคะ
ดิน
ค่ะตัวละครที่สองนะคะ
คุณย่า
และตัวละครสุดท้ายนะคะ
คุณพ่อคุณแม่ และส่วนเนื้อเรื่องของเราจะเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ
หลานย่าตำรับเผ่า
เรื่องนี้เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างเด็กชายชื่อดิน กับคุณย่าที่ถ่ายทอดความรู้เกี่ยวกับอาหารพื้นบ้านของเผ่ากะเหรี่ยง ผ่านการทำอาหาร เช่น แกงใบเมี่ยง ซึ่งเป็นอาหารที่มีวัตถุดิบจากธรรมชาติในท้องถิ่น นิทานแสดงให้เห็นถึงคุณค่าและภูมิปัญญาท้องถิ่นที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น ไม่เพียงแต่ในแง่ของรสชาติ แต่ยังเกี่ยวกับการรักษาวัฒนธรรม และการใช้ชีวิตที่พึ่งพาธรรมชาติอย่างเรียบง่าย
นะคะยังสอดแทรกความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า และการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว ผ่านการเรียนรู้ร่วมกันค่ะ